มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เผยโฉมแรกลิซ่าในซีรีส์ The White Lotus บทบาทน่าดูมาก หลังจากคอนเฟิร์มว่าศิลปินสาวลาลิสามโนบาล หรือว่าลิซ่าแบล็คพิงค์จะร่วมแสดงใน The White Lotus Season 3 Original Series ของ HBO ล่าสุดนะคะ HBO ปล่อยคลิปใหม่ จาก The White Lotus มาแล้วนะคะ พร้อมกับปรากฏของสาวลิซ่าที่จะรับบทเป็นพนักงานโรงแรม White Lotus ที่มีชื่อว่ามุก Welcome to the White Lotus in Thailand คาดว่าแฟนๆ ทั่วโลกจะได้ชมพร้อมกันในปี 2025 ทางสตรีมมิ่งค่ะ เผยโฉมแรกลิซ่าในซีรีส์บทบาทน่าดูมากค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ